สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wisdom Variety กับตอนที่ชื่อว่า 12 กุมภากับจักรพรรดิองค์สุดท้ายของจีน ปูยีหรือจักรพรรดิผู่อีฮ่องเต้ชาวแมนจู จักรพรรดิองค์ที่ 11 แห่งราชวงศ์ชิง ได้รับการสนับสนุนให้เป็นฮ่องเต้ในวัย2 ขวบ โดยซูสีไทเฮา นับเป็นจักรพรรดิองค์สุดท้ายของจีน ได้ถูกบังคับให้สละราชบัลลังก์โดยดร.ซุนยัตเซน หัวหน้าคณะปฏิวัติในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ คศ. 1912 หรือเมื่อ 109 ปีก่อน ทรงครองราชย์เป็นระยะเวลา 3 ปีเศษเท่านั้น เหตุการณ์นี้ทำให้การปกครองระบบจักรพรรดิที่เกิดขึ้นในประเทศจีนกว่า 2,000 ปีสิ้นสุดลง และทรงเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม ปี 1967 โดยมีพระชนมายุ 61 พรรษาที่กรุงปักกิ่งสหรัฐประชาชนจีนเยี่ยงสามัญชน ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจโตโจ้นะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอน 12 กุมภากับจักรพรรดิองค์สุดท้ายของจีน ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ